รอบที่สองรอบที่สอง
บ่เสียมันกูมานะมันนี่
มาลุ้นกัน
จอย
เด้งมันตุ้มเขา
ดึงขึ้นเลยสิ
ดึงเลย
ปอบเนี่ย
ตุ้มตุ้มตุ้มเขา
ได้ปลาอย่างเดียวเด้เสี่ยวมึงอ่ะ
บ่
สัตว์
พันสักตุ่มมา
ดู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 กันยาวๆพันสัก
ดูกันยาวๆพันสักตุ่มมา ปึ๊บปึ๊บ
มันตัวใหญ่ว่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่วะ บึ๊บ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 
บิ๊กๆเลย
บึ๊บ
ถ้าฟังนี่บ่มีหรอกมีฟังพี่ว่ะ
บึ๊บบึ๊บ อุ้ยโอ้ บักคักเลยพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ โอ้ย
แค่นี้ก็เอา
เว้ย
จังสี่นี่แม่
กินเว้ย
บาทที่สอง โอ้ปากกาปากกา
ปากกา
ปากกาก็เอานะ
จี้แซ่บคือมัน
มันหยาบ
โอ้
คือว่า
ผ่านผ่านผ่าน
จับในผ้าเนี่ย
ผ่านสัก
พันสัก
คือเราพันสักเลยวะเนี่ย
คือแล้วคือแล้วรอบที่สองนี่คือเฮา
ให้นั่นก็มาอยู่เนาะ หัว
เสียเฮียเสียแห้ง
เสียเฮียสีแห้งเห็นยัง
ก็ได้ก้อยอยู่ดอก
ก็ได้ก้อยอยู่
คือว่าหมอ
คือเป็นจังสี่พอได้เฮอยู่นี่
เมื่อนั้นเมื่อนั้นสิมันเมื่อนั้นมันดังมองไว้กาบอกใจ
มันนั่งวางไว้อยู่ฮะ
บางไว้แล้วคู่รถเกียร์เขาแล่นไกลเนาะ
หักกล้วย
หักกล้วย
หักกล้วยหักกล้วยโอ้
โลละ
ปล่อยวะ
200
เออบางห้ากล้วยละกูมึงว่างานไม่ห้ากล้วยละ
เออเออมึงเอาปลารถไหม
เออ
ปล่อย
เห็นมันมียังไหม
ปล่อยยังไง
บ่ปล่อยบ่ปล่อย
มาหาปลาเนี่ยปล่อยปล่อยก็ไปซื้ออยู่
หมา
เขามาปล่อย
กูอยากให้แม่มึงได้กินไหมบอกไป
เมีย เดี๋ยวก็ได้กิน
เดี๋ยวก็ได้กิน
แหละครับ
กันได้ยังสี่เที่ยวสอง
โอ้สองเที่ยวพอแล้ว
ได้กินซื้อเลยนี่ นั่นกูเอามา ออกมากูแดกเราที่พึ่งกันนับไปเอิ้นกูนะ
เดี๋ยวจะเป็นหมู่พวก
ดีแล้วเป็นหมู่พวก
จังสี่เนี่ยคนกูก็หักกันนะเว้ย
แม่นโอ้
มันจ้อยไปใจหัวกูอยู่สากู
มันดังมันดีที่ใจ
มาหากล้วย
เดี๋ยว
คนป่านขึ้นมาเพีย
เออเออ
โอ้ยหมาเอ้ยไปอยู่น้ำมูลพุ่น
เดี๋ยวหลาย
อีกแล้ว
ไล่มาเนี่ยมันไล่มาตะตีนนี่หมู่บ้าน
จักแล้ว
ไล่ไล่ใต้ตีนเรื่อยๆมากู
พูดแม่ไล่ตะลิ่มมันเลยแม่โอ้ยหมูบักปัญญา
กูว่าตีนมันก็ตีนอยู่นี่กูว่าตีน
ปลากระแยงได้ผ่านผ่านเอา
เอาวะ
ผ่านผ่าน
ผ่านสักเอา
ตบหูโลดไปยังกัน กันปลาขาวยังหางยัง
ปลาสงวน
ปลาสงวนติ
ปลาสงวนผ่านสัก
ปลาสงวน
โอ้เที่ยวนี่ ที่สามนี่
เนี่ย
ได้แน่อยู่
ควงกันมาก
โอ้มันมีไม้ขวางหั่นแล้ว
บ่ค่าใหม่ก็คืออยู่ดอก
ได้กินเออ
พอกินพออยาก
พอกินพออยากอยู่ดอกเฮา
เอาใจเราคือเรื่องสั่นไป
เอาจ้อยใส่
เสี่ยวมันคือเป็นจังซั่น
ต้น
ปลาเสียมปลาเสียมน่ะ
เสื่อมเสื่อม
คนไทยเขาเรียกปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนบ่
เออ
ปลาข้าว
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาข้าวน้อย
ปลาข้าวน้อย
ปลาเสียมปลาเสียม
เสียบตัวนี้
ก็นี่
นี่อู้กวางตัวนี้มันก็นี่
ว่างโอ้ย
พ่วงพ่วง
ลากขึ้นไปพันสักพันสัก
พันสักพันสักมา เสื่อมไปเสื่อม โอ้ยมันสิกินเบิด
กินบ่หมดหรอก
ถึงหมู่บ้าน
ต้องเหลือกลางมั่งหรอวะ
ได้หลายอยู่ดอก
สั้นดีๆหมอ
สั้นดีดีทันดีเธอถ่ายเด้
ไป
บ้าน
บ่หลายแต่ว่าไป
บ้านตัว
อะไรก็ไม่อยากอายคน นั่นกูสร้างหมองปิ๊กๆนี่แหละ
โอ้ย
กูสร้างคัก
ขอทาง
ขอทาง
กูไม่รู้ล่ะ
ฟังเขาบีบ
แต่ว่า
มึงบ่เห็นบักหม่ำก็บ่กันไปนั่งอยู่หน้าศาลผู้ใดว่ากันยกมือไหว้มันก็ไหว้เขาอยู่หั่น ยังเรื่องหยัง
เจะของนั่งอยู่หน้าศาลเจ้า
คนกรุงเทพคือนิสัย
อ๋อมาลุ้นกันเที่ยวที่สามเลยพี่น้องเด้อนี่ เอา พันสักลาวเลย
เอาไม่นะ
พันสักพันสัก
เข้าลาก
พันทัดตุ่มมาพันทัดตุ่มมาพันทัด พันทัดตุ่มมา
พันทัดพันทัด
อ้าวบัวบัวบัว
มันก็พอได้ปวดด้วยแต่ว่ามันบ่ไหล
อุ้ยโอ้เขาแต่มันได้ปลดมันดีพอดอก โอ้ เฮ้ย วัดที่สามบ่ใครตรงมันได้เฮาเนาะ พอได้ปลดอยู่
พอได้ปวดอยู่แต่ว่ามันบ่
เท่าเด้
ปรากฏเด้อ
มือดิ
เนี่ย
เอา
ตองไกลไหม
เอาไปเอาไป
เอา
พอ
สามตัวเอาถุง
ไล่ไล่ไล่ตีนไหมไหม
ไล่ตีน
ไล่พูดไหมดึงคุณไหม
ดึงขึ้นไป
ดึงข้างบนไหมด้วยมึงไล่ทางนั้นไหมเออนั่นแหละมันจะเป็นส่วนแรกของมัน
พันสัก
พันสัก
เออ
มึงรู้ป่ะ ว่ากูให้ว่ากูให้นะ กูหูจริงนะกูยังบอกนะ เหมือนบ่พู
พันสักพันสัก
อันนี้เขาอีกลำเดียวไปหอดรักมันไหมมองเขาปล่อยลงมันไหม
เอาขึ้นมองนี้ เวลาเขาปลดปลาหามันได้หลายเขาเห็นเขาสิตกใจ
เออไม่เห็นโคตรแมวนะแต่ก็โคตรแมว